อัสสลามุอะลัยกุมวันเนี้ยเราจะมาทำน้ำชุบปลาชิงชังน้ำชุบ
น้ำชุบหยำ
น้ำชุบหยำใช่ เนี่ยเรามีน้ำชุบหยำมีส่วนผสมของน้ำชุบหยำก็คือ มีเคยกะปิ
อืม
กะปิแล้วก็ น้ำกะปิแล้วก็มะขามใส่เป็นต่อมอย่างนี้เลย
มะขามเปียกเหรอ
มะขามเปียกใช่ แล้วก็ปลาชิงชัง แล้วก็หอม กระเทียมไม่ใส่นะคะน้ำชุบหยำเนี่ยน้ำกระเทียมไม่ใส่ แล้วก็ลีปีสดแล้วแต่ชอบเลยจะเอาความเผ็ดขนาดไหน แล้วก็มีเกลืออีกอย่างหนึ่งหกอย่างในน้ำชุบหยำนี่น้ำชุบใต้เลย น้ำชุบภาคใต้เลย ไม่ใช่น้ำพริกกะปินะคะ น้ำชุบหยำเน้นค่ะ แล้วก็มากินกับผักอะไรมั่ง แล้วแต่เราเลยเราจะกินผักอะไร เราก็เอาชะอม ชุบไข่ แล้วก็ทอด ชะอม ชุบไข่ แล้วก็ ถั่วพู แล้วก็มะเขือมะเขือนี่ต้ม ถั่วพูนะกินสดเลย อร่อย ถ้าเราไปต้มไม่อร่อย ถ้าเรากินสดอร่อย แล้วก็ผักเนี่ย มีผักนี่ก็ต้มกินได้ ใส่มัคคารีด้วยมัคคารีก็ต้ม เป็นผักต้ม เนี่ยกลุ่มเนี่ยเป็นผักต้ม อันนี้กินสดและอันนี้ทอดไข่ ใส่ไข่สักสามใบสี่ใบว่าไป
ปอกหัวหอมไหม
ค่ะปอกหัวหอมเนี่ย จะทำน้ำชุบหยำอ่ะ
อืม
ชุบแล้ว เนี่ยมะขามเปียกก็ตั้งไว้อย่างนี้
อ่า
แล้วก็หั่นหัวหอมเนี่ยหั่นอย่างนี้เลยซอยซอยหัวหอมอ่ะ หัวหอมซอยอย่างเงี้ยแล้วก็ลิปปี้ลูกมุก
โอ้นี่ยำถ้วยใหญ่ถ้วยนี้เลยนะ
ใช่ดูดิเห็นไหม
กินอร่อยที่
เนี่ย เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย แค่หั่นใส่นี่ แล้วก็
อ่า
เคย
ใส่คุยแล้วนะ โอ
แล้วก็
้
เกลือ ใส่เกลือ
ใส่เกลือเกลือไม่ต้องเค็มมากนะ
เกลือหยิบมือนึงอ่ะ
เอา
หยิบเนี่ยแค่นี้พอ
เอออีเดียวพอเผื่อทุกกระปาบไม่ต้อง
เพราะว่า มันใส่ไอ้นั่นแล้วไงใส่เคยแล้วไงใส่เคยมันจะเค็มนี่แล้วก็ปลาชิงชัง
เค็มจัด อืม
เนี่ยปลาชิงชัง้
โอ นี่มีปลาชิงชังเหลาวะนะ
เนี่ยปลาชิงชัง แล้วก็เยอะ
นี่ร้อยอะจุดนี้
อืม
อ่า
โอ้โห อ่ะ
โอ้ย ตำเสร็จแล้วเออ
ตำเสร็จแล้ว
ตำปลาชิงชังเสร็จแล้ว
ปลาชิงชังเสร็จ
ใส่มาในถ้วยเลย
เนี่ย มือล้างสะอาดแล้วไม่ต้องกลัว
โอ้
ทำแบบบ้านๆเลย เนี่ย
ไอ้ปันนี้แล้วกินโรย
เนี่ยทำอย่างนี้เลย
เออ
แล้วก็เราก็ไปใส่น้ำอ่ะมาบัง ตามมา
อืม
เนี่ยเรามาใส่น้ำต้มสุกนี่น้ำที่เราต้มอ่ะแล้วก็ไม่ต้องให้มันเย็นก่อนนะ ใส่ประมาณขนาดนี้ได้
อ๋อนี่ย่ำน้ำชุบแล้ว
ใช่นี่จะยำให้ดู
อืม
เนี่ยยำเลยนี่เนี่ยคือว่าของภาคใต้เลย วิธีการทำให้ดูเลยเนี่ยเห็นน้ำหรือเปล่า
เห็น
โอเคเนี่ยยำเลยเห็นคนสมัยก่อนว่าเขาว่าให้ยำให้นานเลยมันจะได้เข้าเนื้อ
ให้ได้รสชาติมันออกกันนะ
เออรสชาติมันออกไอ้นี่ด้วยอะไรเคยอ่ะมันก็จะได้แหลกอะไรเงี้ยน้ำก็จะได้ละลายอย่างนั้นมันไม่ละลายเวลาเคี้ยวแล้วมันจะโดนเคยไม่อร่อยต้องเอาให้นานเลยประมาณสัก5 นาที
อืม
ถ้าย้ำย้ำย้ำเนี่ยตากล้อง
เลยแกโฮมมาถึงนี้
โอ้
ยังไม่ได้กินที่กันย้ำ
ไม่มีช้อนนะตากล้อง
อืมไม่มีช้อนเลย
อืมนี่เรามาชิมเลยบอกจริงเลยเธออร่อยมาก
อร่อยมากๆเลย
ร่อยร่อยจังหู้
อืม
สุดจะบรรยายที่สาวปทุมยำตะกี้เนี่ยมันจะออกมาลักษณะแบบนี้เนี่ยเห็นป่ะเนินหนุ่มพังงาเห็นไหม
เห็นเห็น
เนี่ยสาวปทุมทำมาแล้วมันจะเป็นลักษณะแบบเนี้ยแล้วก็มีผักอะไรบ้างเรามาดูกันเนี่ยที่เราผักที่ว่าสาวปทุมโชว์ไปตะกี้แหละแล้วเราไปต้มมีมะเขือรี่ที่สาวปทุมมาไปต้มแล้วก็มะเขือแล้วก็ดอกกระหล่ำไอ้ที่กินดิบอ่ะถั่วพูกินดิบถั่วพูต้มไม่อร่อยกินดิบอร่อยแล้วก็ชะอมทอด
แต่ตามธรรมดามันต้องมีผักอีกหลายชนิดก็ได้นะครับแต่วันนี้
สตอ สตอลูกเหลียงเนี่ยกินได้หมดแต่วันเนี้ยพวกสตอลูกเหลียงไม่ใช่หน้าของมันหาไม่เจอ
อืม
ไม่ใช่หน้าสตอนะบางตอนเนี่ยอ่ะโอเค
อ๋อได้แกกินแกได้แกนั้นเลยครับมีแกนี้ก็เอากินแกนี้ก่อนแล้วนั่นจะอมใช่ไหมจะอม
ชะอมจะบางเลยชะอม
อ๋อจะอมด้วยเออร้อยจะอมไปทำเปื้อจะอม
เอาจะใส่ไข่แล้วก็ทอด
อ๋อทอดจะอมอ่ะ
เนี่ย
อืมสูตรมาเลยทำซุปยำจะอมนี่โอ้อืม
บอกเลย ตอนแรกมาจากปทุม เห็นมะเขาหยำมะบังนิดหยำคืออะไรเนี่ยอ๋อ น้ำชุบ น้ำชุบบ้านเราต้องตำแต่น้ำชุบที่เนี่ยเขาหยำอร่อยมากเรามาชิมแล้วโอ้โหพอกินแล้วติดใจ กลับปทุมไม่ถูกเลย
โอ้ โค้งมันมากเลยก็ไม่ตู้
เออเนี่ยโอ้นี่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  ไม่ต้องบรรยาย อร่อยมาก โอเค ยังไงอย่าลืม